สวัสดีค่ะทุกคนมุกนะคะ วิศวกรสาย support ของบริษัทบางกอก Data Com ค่ะ สวัสดีปี สองพันยี่สิบสอง ทุกคนเลยนะคะ เริ่มต้นปีแบบนี้คลิปแรกของเรานะคะ ก็จะมีเครื่องมือรุ่นใหม่มาให้เพื่อนๆเนี่ยได้ทำความรู้จักกันค่ะ นั่นก็คือเครื่องมือรุ่น MTTplus สามสี่ศูนย์ ค่ะ เป็นเครื่องมือยี่ห้อ วี เอ็กซ์ นะคะ เป็นเครื่องทดสอบแบบ Multi Service Test ค่ะ มีคำว่า Multi นะคะ แน่นอนว่าสามารถทดสอบได้หลากหลายฟังก์ชัน หลากหลายเทคโนโลยีเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันนะคะว่าเครื่องเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้าง นี่เลยค่ะ MTTplus สามสี่ศูนย์ นะคะ ตัวเครื่องขนาดหน้าจอ เจ็ด นิ้วค่ะ เป็นแบบทัชสกรีนนะคะ โดยจะแบ่งเป็น สอง ส่วนนะคะ คือตัว MTTplus Platform นะคะ กับโมดูลนะคะ ด้านหลัง ด้านหลังตรงนี้นะคะ สามารถถอดเปลี่ยนโมดูลได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ โดยตัวเครื่องนี้นะคะ ใส่โมดูล สามสี่ศูนย์ อยู่นะคะ โมดูล สามสี่ศูนย์ นะคะ อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปค่ะว่าสามารถทดสอบแบบ Multi Service Test ได้นะคะ ก็คือได้หลากหลายเทคโนโลยีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Ethernet Test สิบ กิก นะคะ Fiber Channel โอ ที เอ็น เอส ดี เอช พี ดี เอช นะคะ หรือว่าทดสอบมาตรฐาน ซี สามเจ็ดจุดเก้าสี่ ก็ได้ค่ะ ที่ตัวเครื่องนะคะจะมี สอง พอร์ต เอส เอฟ พี Plus นะคะสำหรับทดสอบ สิบ กิก นะคะอ่าตรงนี้นะคะ สอง พอร์ตนี้ แล้วก็มีพอร์ต interface ที่เอาไว้ใช้ทดสอบเทคโนโลยีอื่นๆด้วยนะคะ ซึ่งจะมีข้อความบอกนะคะตรงพอร์ตอยู่แล้วว่าพอร์ตไหนใช้ทดสอบเทคโนโลยีอะไรนะคะ เดี๋ยวมุกจะขึ้นรูปพอร์ต interface ตรงนี้ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ หน้า จี ยู ไอ ของตัวเครื่องก็ใช้ค่อนข้างง่ายเลยนะคะ ไม่ยุ่งยาก แล้วก็การบันทึกผลการทดสอบลงเครื่องนะคะ หรือว่าจะส่งไฟล์ผลการทดสอบเข้า ยู เอส บี เข้าคอมพิวเตอร์ก็สามารถทำได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วด้วยค่ะ อีกหนึ่งฟังก์ชันที่น่าสนใจนะคะ ก็คือการทำ Remote Access ผ่านเมนู Easy Remote ค่ะ หากผู้ใช้งานไม่ได้อยู่กับตัวเครื่อง MTTplus สามสี่ศูนย์ แต่ต้องการเข้ามามอนิเตอร์หรือว่าเข้ามาเล่นที่ตัวเครื่องนะคะ ก็สามารถทำได้ค่ะ เพียงแค่เราเนี่ยเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไว้กับตัวเครื่องเท่านั้นเองค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการ Overview เครื่อง MTTplus สามสี่ศูนย์ ค่ะ หากเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจหรือว่าอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามได้ตามช่องทางที่ขึ้นไว้ให้ด้านบนได้เลยค่ะ วันนี้มุกลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ